iPhone 12 กับเรื่องน่าสนใจ รู้เป็นข้อมูลไว้ก่อนเปิดตัว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือและสาระดีๆข่าวไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผม แอดมินต้นกล้า มาอัปเดตข่าวตามกระแสจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจซื้อเท่านั้นนะครับ อาจไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องเลย iPhone 12 กับ สิบสอง เรื่องน่าสนใจ รู้เป็นข้อมูลไว้ก่อนเปิดตัว หลังจากที่มีข่าวว่าเตรียมเปิดตัวภายในเดือนนี้สำหรับ iPhone รุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวอย่าง iPhone 12 เว็บไซต์ MacRumors ได้สรุปรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับ iPhone 12 มาให้ไว้เป็นข้อมูลสำหรับผู้สนใจ ซึ่งเราได้รวบรวมมานำเสนอในคลิปนี้ไว้เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนดีไซน์ ย้อนกลับไปใช้ดีไซน์ขอบเครื่องเป็นเหลี่ยมเหมือนกับ iPhone สี่ หรือ iPad Pro และ iPad Air รุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้ โดยตัวเฟรมหรือกรอบรอบเครื่องทำจากสแตนเลสสตีลประกบหน้าหลังด้วยกระจกกันรอย สอง สีใหม่ น้ำเงินกรมท่า Navy Blue iPhone 12 รุ่น Pro นั้นจะมาพร้อมกับสีใหม่ เป็นสีน้ำเงินกรมท่า Navy Blue ที่อาจถูกนำมาใช้แทนสีเขียว Midnight Green ใน iPhone สิบเอ็ด Pro ซึ่งสีน้ำเงินกรมท่านี้ดูเหมือนเป็นเฉดสีเดียวกันกับสีน้ำเงินใหม่ใน Apple Watch Series หก ขณะเดียวกันก็มีข่าวลือว่า iPhone 12 นั้นจะมาพร้อมกับสีฟ้าอ่อน สีม่วง และสีส้มอ่อน หรือตัวเลือกสีอื่นๆ อีกจำนวนหนึ่ง สาม iPhone 12 จะออกมาสี่รุ่นใน สาม ขนาดหน้าจอ จากข่าวลือและข้อมูลต่างๆ ที่ปรากฏตามสื่อต่างๆ ในช่วงที่ผ่านมา พอสรุปในเบื้องต้นได้ว่า iPhone 12 นั้นจะออกมาพร้อมกัน สี่ รุ่น โดยมี สาม ขนาดหน้าจอให้เลือก iPhone 12 mini มีหน้าจอขนาด ห้าจุดสี่ นิ้ว iPhone 12 และ iPhone 12 Pro มีขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว และ iPhone 12 Pro Max มีหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว โดย iPhone 12 mini ซึ่งมีขนาดตัวเครื่องใกล้เคียงกับ iPhone แปด นั้น มีขนาดจอเล็กกว่า iPhone สิบเอ็ด Pro ที่มาพร้อมกับหน้าจอ ห้าจุดแปด นิ้ว โดย iPhone 12 mini ซึ่งมีขนาดตัวเครื่องใกล้เคียงกับ iPhone แปด นั้น มีขนาดหน้าจอเล็กกว่า iPhone สิบเอ็ด Pro ที่มาพร้อมกับหน้าจอ ห้าจุดแปด นิ้ว ขณะที่หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วใน iPhone 12 Pro Max นั้น มีขนาดใหญ่กว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max ซึ่งมีหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว ห้า iPhone 12 ทุกรุ่นมาพร้อมจอ โอ แอล อี ดี ขณะที่ Apple ยังคงทำตลาด iPhone รุ่นใหม่ทั้งรุ่นมาตรฐานและรุ่น Pro เหมือนกับ iPhone สิบเอ็ด แต่ที่แตกต่างไปคือ iPhone 12 ทุกรุ่นจะมาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี นั้นเท่ากับว่า iPhone 12 ทาง Apple ได้ให้ความสำคัญกับคุณภาพของหน้าจอแสดงผล โดยเฉพาะในส่วนของความดำลึกและอัตราส่วน Contrast ซึ่งในทางเทคโนโลยีแล้วจอแบบ โอ แอล อี ดี นั้นเหนือกว่าจอ แอล ซี ดี มากๆ หก ชิปประมวลผล เอ สิบสี่ Bionic ตัวใหม่ล่าสุด มีรายงานว่า เอ สิบสี่ Bionic ซึ่งเป็นชิปประมวลผลตัวใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับ iPhone 12 นั้น ให้ความสำคัญกับความเร็วในการประมวลผลในส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ และ เอ อาร์ มากเป็นพิเศษ เอ สิบสี่ Bionic ถูกนำไปใช้งานครั้งแรกใน iPad Air สี่ iPad Air รุ่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบ ข้อมูลจาก Apple ยืนยันว่าชิปรุ่นนี้เร็วกว่า เอ สิบสอง อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีส่วนประมวลผลกราฟิกเร็วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเทียบกับ เอ สิบสาม Bionic ที่ใช้อยู่ใน iPhone สิบเอ็ด ชิปตัวใหม่ทำงานเร็วขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ และประมวลผลกราฟิกเร็วกว่าอยู่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เจ็ด เก้า อัปเดตความจุข้อมูลในตัวเครื่องใหม่ ข้อมูลจากข่าวลือระบุว่า iPhone 12 mini และ iPhone 12 นั้นจะมีตัวเลือกความจุในตัวเครื่องเริ่มต้นตั้งแต่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และมีตัวเลือกที่ความจุมากขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ขณะที่ iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max นั้นมีความจุเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ โดยมีตัวเลือกที่ความจุมากขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ สิบ ให้สายชาร์จแบบใหม่แต่ไม่แถมหูฟังและหัวชาร์จตามรายงานและข่าวลือที่ออกมา มีความเป็นไปได้สูงว่า iPhone 12 ทุกรุ่นจะไม่มีหูฟังและหัวชาร์จมาตรฐานแถมมาให้ในกล่อง เนื่องจากเป็นการชดเชยต้นทุนชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่เป็นเทคโนโลยี ห้าจี ที่ทำให้การผลิตมีต้นทุนสูงขึ้น กล่องใส่ตัวเครื่องที่คาดว่าจะมีขนาดบางลงนั้น มีเพียงสายชาร์จ ยู เอส บี ซี to Lightning ให้มาเท่านั้น อย่างไรก็ดีสายชาร์จที่ให้มาใน iPhone 12 นั้นเป็นสายชาร์จตัวใหม่ที่มีฉนวนด้านนอกหุ้มด้วยไนลอนถัก ช่วยให้ตัวสายมีความทนทานมากขึ้น อย่างไรก็ดีสายชาร์จใหม่นี้อาจไม่ได้ให้มาใน iPhone 12 ทุกรุ่น แต่อาจจะมีเฉพาะรุ่น Pro เท่านั้น สำหรับ iPhone 12 mini ส่วนใน iPhone 12 รุ่นหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนั้นจะมีราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท และ iPhone 12 Pro หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนั้นจะมีราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนใน iPhone 12 Pro Max หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนั้นจะมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท สิบสอง เปิดตัวและวางขายวันไหน มีรายงานว่าที่โรงงาน Foxconn ในประเทศจีน ซึ่งเป็นโรงงานผู้ผลิต iPhone 12 ให้กับบริษัท Apple นั้น ในเวลานี้ได้เร่งกำลังการผลิตแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ทันการเปิดตัว โดยมีข่าวลือว่ากำหนดการเปิดตัว iPhone 12 นั้น จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ และพร้อมให้สั่งจองล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไป นอกจากนั้นมีความเป็นไปได้ว่า Apple จะไม่ได้เปิดตัว iPhone 12 ทุกรุ่นในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่อาจทยอยเปิดตัว สอง รอบ โดยรอบต่อไปอาจจะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือขยับไปเดือนพฤศจิกายน โดยช่วงแรกนั้นเป็นการเปิดตัว iPhone 12 mini และ iPhone 12 ซึ่งเป็นรุ่นราคาประหยัดก่อน จากนั้นเป็นรุ่น Pro อีก สอง รุ่น ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องมาจากความล่าช้าในกระบวนการจัดหาอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆ รวมทั้งขั้นตอนการผลิต ที่มา MacRumors และนี่ก็คือข่าวสารที่มาอัปเดตให้ท่านได้ติดตามกันครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าววงการมือถือสาระดีๆ ข่าวไอทีที่น่าสนใจกับ เอ็มซ่า Channel รีวิว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ สวัสดีครับ